ครับสวัสดีครับวันนี้เพจโจรสลิดเชียงปลาสลิดนะครับเรามีสินค้าดีๆมานำเสนอนะครับซึ่งก็คือ เชียงปลาสลิดนะครับผมตัวนี้ทำมาจากเนื้อปลาสลิดล้วนๆเลยนะครับเราคัดสรรปลาสลิดคุณภาพจากบ่อนะครับมาทำเชียงปลาสลิดให้ลูกค้าได้ทานกันเลยนะครับผมเชียงปลาสลิดของเรานะครับก็คือทำมาจากเนื้อปลาล้วนๆเลยไม่มีส่วนผสมของหมูไม่มีส่วนผสมของผงชูรสอิสลามสามารถทานได้นะครับผมของนั้นเราก็มีสองรสชาตินะครับก็คือรสชาติดั้งเดิมนะครับผมแล้วก็เป็นรสชาติพริกญี่ปุ่นนะครับซึ่งตัวนี้มาใหม่เลยเป็น product ใหม่ของเราเลยแล้วก็มีสอง สองขนาดนะครับก็คือขนาดตัวนี้ห้าร้อยกรัมนะครับ ตัวนี้ สามร้อยกรัมนะครับผมลูกค้าสามารถเลือกได้นะครับผมทางร้านเรามีโปรโมชั่นพิเศษนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่ซื้อห้าแพ็คขึ้นไปนะครับเราจะมีแถมฟรีให้หนึ่งแพ็คเราจะมีบัตรสะสมแต้มให้นะครับถ้าลูกค้าสั่งซื้อครบสิบแต้มขึ้นไปนะครับเราก็จะมีหม้อแถมให้ลูกค้าไปใช้ที่บ้านเลย หม้ออเนกประสงค์เลยนะครับ อ่ะมาดูกันเลยครับว่าหม้อที่เราแถมเนี่ยเป็นยังไงนะครับตัวนี้จะมีซึ้งให้ด้วยแล้วก็เป็นภายในหม้อนะครับเคลือบเทฟลอนนะครับผมตัวนี้ไม่ติดกระทะนะครับเดี๋ยวผมมาทำเมนูให้ลูกค้าดูกันเลย อ่ะเสร็จแล้วนะครับตัวนี้สวยเลยนะครับผมตัวนี้ไม่ติดกระทะเลยนะครับ อ่าเรามาโชว์ดูกันเลย นี่ครับไม่ติดกระทะเลย อืม นุ่มมากเลยครับตัวนี้ สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับพิมพ์คอมเมนต์ว่าสนใจใต้โพสต์นี้ได้เลยนะครับผมจะมีแอดมินคอยตอบลูกค้าอยู่นะครับผม